สวัสดีครับ ตีคอร์ดง่ายๆไปพร้อมๆกันเลยครับผม
หากเธอถามว่ารักมากมายวัดได้อย่างไร จะต้องทำอีกสักเท่าไร ใครจะรู้ หรือต้องบอกรักเธอซ้ำๆย้ำทุกการกระทำให้ดู จนกว่า เธอจะรับรู้ความจริงใจ ที่มีให้เธอ อาจจะมีผู้คนอีกร้อยพัน บอกรักเธอไม่ต่างกับฉัน และเหตุผลที่ให้ก็คล้ายกัน แล้วมันจะต่างจากฉันตรงไหน ขอด้วยข้อจำกัดของภาษา อาจบั่นทอนวาจาสื่อสารใจ แม้ถ้อยคำมากมายในความหมายแต่ความจริงใจ ไม่ใกล้เคียงเลย ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอดไม่เคยท้อใจไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เพราะฉันรักเธอมากก็แค่นั้นและฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ ถ้าฉันมีได้เพียงรักเดียวฉันขอให้เป็นเธอ และให้เป็นเช่นนั้นเสมอไม่แปรเปลี่ยนไป ให้ใจเธอตลอดเวลา จะตามหาเธออยู่เรื่อยไป แม้ความตายไม่อาจจะฉุดรั้งฉันเอาไว้ ให้ไกลจากเธอ ไม่เคยเปลี่ ไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีเธอในใจเท่านั้น ไม่เคยท้อไม่เคยท้อใจ ไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เพราะฉันรักเธอมากก็แค่นั้นและฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ
สวัสดีครับสำหรับเพลงนี้นะครับถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์เพลงในต้นฉบับให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่ห้าได้เลยนะครับผมวันนี้จะพามาเล่นคีย์ต่ำๆนะครับไม่ตรงตามคีย์ต้นฉบับนะครับก็พามาตีคอร์ดง่ายๆสำหรับมือใหม่แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับแล้วก็จะมีอีกจังหวะหนึ่งแทรกเข้ามาเป็นการดีดลงหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับจังหวะครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับก็คือตีคอร์ดประมาณนี้ครับดีดลงสองครั้งครับลงลง ลงลงนะครับผม ตอนลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้เลยนะครับผมลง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 นะครับอ่าแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็คือการตีคอร์ดเต็มห้องใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับตีคอร์ดประมาณนี้ครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับลองฝึกช้าๆดูก่อนนะครับก็จะสามารถตีจังหวะนี้ได้ง่ายๆนะครับ อ่าแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็คือเป็นการดีดลงหนึ่งครั้งนะครับใช้ตัวหนังสือสีม่วงไว้นะครับเราดีดลงหนึ่งครั้งลงลงนะครับผม ก็คือตามเพลงเลยนะครับผมอ่าดีดลงหนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมลงลงนะครับผมแค่นั้นเองนะครับก็ใช้สามจังหวะหลักๆง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ